IdolmasterTALK.
เราอยากฟังสดๆตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะพี่วีต้องร้องพี่วีโชว์ก่อนบอกชื่อเพลงด้วยค่ะชื่อเพลง
ชมพูไหนก่อนนะ อ๋อโชว์
คงต้องบอกให้รู้ค่ะ
ใช่ อย่า
ให้ไม่ใช่
นะ
เอาท่อนฮุกแล้วกันคงต้องบอกให้รู้ ว่าฉันมันแค่อะไร ก่อนที่มันจะสายเกินไป 'Cause the one I'm thinking about is you มันคงจะไม่สายเกินไป ให้หัวใจได้เริ่มเข้าใจ 'Cause the one I'm falling in love is you เอ้ยคนละกรรมให้
ชอบมากโคตรดื้อไม่จริงๆอยู่ในเพลงน้องวีคือนี่ค่ะมาอยู่
นะ
เฮ้ย
ตลอดตั้งแต่ฟังเพลง demo เขินอยู่
เป็น roommate ที่แคมป์ไงแล้วหนูก็แบบเขินเพราะว่าเขาแต่งเพลงให้หนูไง
อ๋อมันก็เลย ดูตามวีด้วยกล้องจับแคปเลยนะครับ
พี่แอบชอบก็ไม่บอก
ไปต่อค่ะ
IdolmasterTALK.